ไม่รู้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  ไปละ
เฮ้ยมันยิงผมได้ไงผมอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเอ้ยเกิน
อ๋อเวียนแล้ว เวียนแล้ว
ถ้าผมฆ่าใครได้ผมจะเพิ่มมาเป็น222
First blood.
เปิดบัตรไปหนึ่ง ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว เฮ้ย
Double kill.
นี่ไง อะไรของมึงฮะ
Triple kill.
สุดยอดไปเลยฮะ
บักปอบ
ไม่พูดไม่จา
ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
น่าบึ้งตึงงั้นขอเอา
ไอ้
อูซี่ไปลูดหัวเขาก่อนแป๊บนึง
ใครขออะไรมาเปย์หมดตอนเนี้ยผมมีปืนที่ต้องการอยู่ในมือแล้วอะไรอะไรทำอะไรมาย่อๆยิงๆอะไรไม่ต้องมาเล้งไป
ไป let's go อย่ามัวพูดมากพูดมากปากเหม็นก็จะไหม
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่
ไปทางนู้นดีกว่ามาทางนี้
โดนเม็ดเดียว มานะขวาชัวร์แอด มี มันอยู่นู่นหมดเลยนะว่ะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย แอดผมร่วงไปแล้วครับ
อ๋อ โอ้โอ้มันแก้แค้นกูโอ้โอ้โอ้มาโดนเราไอ้โง่กูหลบแล้ว
เฮ้ยยิงได้ไงเอ้ยโอ้ <laughs> หยอกหยอกหยอก
เกิน
เพื่อน
อารุโตะกูโดนไปแล้ว
หน้าไอ้ เป็นตัวดูเลอร์แอดไอ้ตัวนั้นน่ะ
อารุโตะกูโดนไปแล้ว
First blood.
เรียบร้อย เหลือใครอีกแหละ
ไอ้ชุดขาวมันเวอร์
Double kill.
ไอ้ชุดขาวมันเวอร์แอด
Triple kill.
เอ้ยราชาตึง
เออเพื่อน
ราชาตึงเป็นไง
ไอ้ชุดขาวมัน
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับราชาตึง
ไอ้เหี้ย
นี่ <coughs> แหละความหวังของทีม
ชุดขาวมันมา
ราชาตึงคือความหวังของทีมเว้ย
ไป แอด
อะไร
เดี๋ยวเจอทอมสัน เจอทอมสัน ทอมสันน่ะ
ทำไมต้องเป็นทอมสัน
ปืนใครทอมสันแม่งลากหัวง่ายมาก
ขนาดนั้นเลย
ที่เขายิงหัวกันน่ะทุกคนเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เพราะว่า damage มันเยอะใช่ไหมเวลายิงหัวเออมันได้ตายง่าย
อ่า อ่า อ่า
เออ เขาไม่ได้อัดเพื่อเขาไม่ได้ยิงหัวเพื่อเฟี้ยวเว้ยเขายิง
ทำไมวะ
ไวเว้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ใช่
แล้วมันแบบมันตายนี่เออโอ้ยิงหัวกัน
ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย โอ
หัว้ งั้นเนี่ย
มันก็ยิงหัวทุกเกมไหม
ก็จริงส่วนใหญ่ผมยิงหัว
นี่ไงออกมาโง่ๆ
ร่วง ออกมาตายโง่ชัดๆเลยหนุ่ม
First blood.
เฮ้ย เมื่อกี้นายทำอะไรฉันไว้
ผมไปงูนแล้วกัน
<laughs> ตาที่แล้วน่ะ ฉันจำได้นะ
นี่เมื่อกี้ตามเมื่อกี้มันเวอร์ แต่เมื่อกี้มันเวอร์เว้ย
เออ
แต่เมื่อกี้มันเวอร์เกินไป มันยิงเราปึ้งปึ้งปึ้งเลยเว้ย เดียวล่วงเลย
กูเห็นละ
รอบนี้เราใส่จนไม่มีตังค์ซื้อปืนก็เลยตายง่ายไปหน่อย
กูเห็นละ เอ้า มันหลบไปแล้ว อ๋อนี่เพื่อน
จะหนีไปไหน
กูยิงอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อู้
ผมจะยิงหัว
อันนี้ใช่อะไรวะเนี่ย
คม
มีสไนไหม
นะ
AW AWM Y นี่สกินเหลือง
รู้ไหมว่าปืนในเกม Free Fire บางปืนนั้นเสียงแม่งซ้ำกันเว้ย
ทำไมวะ
มันมีไออย่างปืนเนี่ย เสียงมันซ้ำกับไออีกปืนหนึ่งอะไอ
ปืนอะไร
ที่ผมเอามาใช้เมื่อกี้
ปืนอะไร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 
ตาแรกอะ เอ้ยตาที่สองอะ
ปืนอะไรปืนอะไร
ไม่รู้อะลืมชื่อเหมือนกัน บอฮู้ไอ้ก็ลืมชื่อเหมือนกันนี่
เหี้ยแล้วมึงเนี่ย้
เอ ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเพื่อนล่วงแล้ว
อยู่ไหน
First blood.
ขอโทษที่เพื่อน อารูโตะใครวะ
ปัง นี่ จัดการหน่อยสิ นี่ไงโอ้
แอดตัวกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอกูยิงตาย
ตัวกัน
ขอโทษนะเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่าเป็น
ตัวแกมันขอ
ฝ่ายศัตรู
ศัตรู
ฝ่ายศัตรูโดนยิงตายเอาเหี้ยกูหมดติดบั๊กอะไรตรงนี้โอ้ไม่ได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 ้ นี่ ไม่ได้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  ขอโทษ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 
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เฉยเลยเออ
ขอโทษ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 
Kill.
ขอโทษที่ยิงตายเฮ้ยโอ๊ยไม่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 ใช่อย่างนี้มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ มันอยู่ไหนกัน
เพื่อนล่วงไปแล้วหนึ่ง
เอาเฮ้ยเปิดโปรแล้วเหรอ เฮ้ยยังไง
เปิดโพ
อู้อู้อู้
Double kill.
เอาเองนะ
อู้ล่วงเลย เอาละเอาละจังหวะนี้
เฮ้ยแอดกู
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย ลืม
เฮ้ยไม่ได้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 มาแล้วเข้ามาแล้วยิงมันยิงมัน อะไรครับเนี่ยโอ้
ชุบ ชานิจาคาถาชุบด้วยเอ้ย
เอ้ย เสือตาย
ชุบไม่ทัน
เอ้ยมันเหลือ2 ตัวแล้ววะลืมไป
ชุบตัวเองมาทัน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
โอ้
เดี๋ยวเอาปืนลูก
ได้เท่านี้ก็สุดยอดแล้วเอา <laughs> กอซ่าไปเถอะ
ขอหน่อยครับใครมีตังค์เหลือสัก500ไหมครับเอ้ย400ซื้อให้ผมหน่อยครับเป็น500นะครับ
ไม่มีตังค์โว้ย ไม่มีตังค์
ขอตังค์หน่อยครับเป็นM500หน่อยครับ
ไม่ มึงอย่ามาเป็นขอทานแถวนี้ไม่มี
ซื้อเอ็ม มันปีนหลังคากันเนี่ย
เริ่มแบบมีกลิ่นไม่ดี
เอาฮารุโตะฮารุโตะคุงไปตาย
เอ้ย เอาฮารุโตะกู
โอเค
ตายไปแล้วเฮ้ยอยู่ข้างบน
ฮารุโตะกูตาย เหลือแต่นั้นเอ๊ะเดี๋ยวเพิ่งไป เดี๋ยวมีแมมสิ
นี่ไงนี่ไง
First blood.
มันอย่าเพื่อนผมไม่ต้องอยู่
นี่ไง
มันยืนเฝ้าเพื่อนผม ฮะ
มันยืนนิ่งแบบโง่ๆมาก ถ้ากูทำไมกูยังไม่ตายสักทีเฮลมี
ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอมึงอ่ะไม่ตายเหรอ เดี๋ยวเจอ
ยิงอัดตูด
Double kill.
เขาเรียกว่ายิงอัดตูด
รอเขาอยู่นี่แหละ
ขอยา <laughs> ขอยา อยู่ไหน
อ๋ออยู่นี่
อยู่ไหน
นี่อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่ นี่นะหลังคาบันหลังคาไม่ใช่หลังคานี่หน้าต่าง
เออหน้าต่างอ๋อ นั่นใช่ไหมเอ้ยเอาคนละอันเหรอ เอาคนละที่เหรอ กูเข้าใจอะไรผิดวะเนี่ย
แต่ จะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ปั๊มยาแบบ รู้สึกเป็นบ้า
ยาครับ
รู้สึกแย่ใช่ไหม
ผมไม่มียาอะไรวะ
เอ้ยโอ้โห ช่วยกูด้วย <laughs> มันหลุดกูทีเดียวไม่กูไปเลยเว้ย กาอยู่เอ้ย
Triple kill.
อะไรครับเนี่ย
เรียกไปชุบตัวเอง
เอ้ย ไม่ได้ชุบ ไม่ได้ชุบกูแต่กูชนะเฉย
ด่านนี้อีกแล้วอ่ะรู้สึกไม่ชอบมาพากลยังไงไม่รู้
ด่านนี้แต่แรกเลย
เอาแล้วเพื่อนเราจะวิ่งบ่มๆไปอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะ
นี่เปิดก่อน หลังจากนั้นกูหนีมานี่เลย
ฉันเชื่ออย่างนั้น
ฉันเชื่อในพลัง ยังไงพวกมันโดดมาแล้ว
ครอบครัวนั่นไง
มันโดดมาจริงๆด้วย ต้องไปบวกแล้ว
เองเห็นป่ะบอกแล้วไม่เชื่อ
มันต้องไปบวกมันละต้องไปบวกมันละ
ตัวบนบ้านอ่ะ
ยังไง
นี่เมื่อกี้กระสุน
เฮ้ยมันอยู่นี่เหรอโอ้โหอยู่ข้างบ้านอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้กระสุนกู
First blood.
อ๋อซ้ำอ๋อแตก
Double kill.
เดี๋ยวตัวเดินบ้าน เอ้ยไม่ใช่บนบ้านดิตรงนู้นนี่
เฮ้ย นี่ไง เอาแล้วกูทำอะไรได้เนี่ย
เฮ้ย เอ้าไอ้ดอกหาย
อย่าเปิดบัตรแต่แรกเลย
แอดเจอใครแอดก็เอาปืนลูดใส่ไปเลยไม่ต้องงงัดหงงัดหัวหรอกแอดลูดไปเลยต้องบอกหรอก
กูเห็นแล้วมันมาฝั่งนู้นฝั่งนู้นตัวหนึ่งวิ่งเดือดดาดามา
ตามวดีตรงนี้
ไปเลย
หาเพื่อนละเฮ้ยมันฆ่าเพื่อนเราได้ไง เฮ้ย
First
มันโหดไง
เฮ้ยเฮ้ยดอก
blood.
ไอ้ที่มันกินเลือดมันเหลือนิดเดียวนะมันฆ่าเพื่อน
ไล่มันตอนมันจนมุม นี่ไง ล้มแล้ว ล้มแล้วต้องซ้ำ ล้มแล้วต้อง
ตายแล้ว
ซ้ำซ้ำ
แอดหลัง
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไม่ได้หลัง ซ้าย
โอ้
จัดการมาทีแอด
โอ้โอ้โหไม่ไหว
ผมรอบอก
เพื่อนหายไปไหนหมด
คุณนาเดียคุณต้อง
เพื่อนหายไปไหนหมด
เราแล้วนะคุณนาเดีย
Double kill.
เพื่อนหายไปไหนหมด
คุณนาเดียมาแล้วคุณ นาเดียมาแล้ว
นาเดีย
เฮ้ย
ความหวังของทีม
นาเดีย เฮ้ย
เฮ้ย
นาเดีย
เฮ้ยนาเดียมาว่ะ
นาเดีย คุณนาเดียมาแล้ว
Jesus
โอ้ ผมเชื่อว่าเขาต้องแพ้
มึงเชื่อขนาดนั้นเลย
Triple kill.
กลั วไม่แพ้วะ
เห็นไหม บอกแล้วผมต้องแพ้เห็นไหม
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย วันนี้กูเล่นลูกซองแล้วกันนะ
การ500
พอจะมีสัก
ฟรีฟรี
200ไหม
มีตั้ง30 ล้านแม่
ความหวังของเราแล้วครับคือนาเดียครับเนี่ยยืนเฉยๆอยู่
ไอ้เหี้ย เออ เป็นยิง
เฮ้ยกระโดดกระโดดดีวะไม่ใช่ยืน เราต้องไประยะประชิดนะ
เฮ้อ
ทุกคน เราต้องไประยะประชิดกัน ไอ้เหี้ยกูไปฝั่งนู้นแล้วกูจะโดนไหมเนี่ยนี่ไงกูเจอแล้วหนึ่ง
ขวา
มันเตรียมพร้อมแล้ว เอ้ากูยิงใคร
ล่วงไป
เอ้ากูยิงใคร สายตาขยะจริงๆเลยกู
ไปแล้ว
โอ้ย
อย่าไปกลัวมันจะต้องกราดตาย
อย่าเกรงอย่าไปกลัวใช่ไหมโอเค
หมดตูบเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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  เพื่อนเราโดนละหนึ่งคน นาเดียกำลังไป กูไปพร้อมกับนาเดีย
นาเดีย
นาเดีย
นาเดียเขาบอกเขาไม่บ้า
มากูช่วยซ้ำมา เอา
Double kill.
ล่วง
ว่านาเดียแบกเรา <laughs> เห็นไหมชื่อนาเดียขึ้นเลย
<laughs> นาเดียแบกแล้ว แบกเราแอดนาเดียแบกเรา ผมยิงมาจะมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยก็งงอยู่ทำไมมัน ขึ้นง่ายจังไปนาเดียมันยิงตายไปแล้ว
เออ
บ้าเลย
สุดยอดเลยครับนาเดีย
ไอ้แอดเอาลูกซองบอก
ซื้ออะไรให้นาเดียหน่อยดิเฮ้ย
ลูกซองลูกซองลูกซอง
ไม่ต้องแล้วไม่จำเป็น
ก็นาเดียเขาขอแล้วเราคือ
เออ
สเปรย์เขา
เราต้อง add friend ไปแล้วแหละ
แอดได้เลยคนเก่งคนเทพ
คนเก่งอ่ะ
เก่งๆเอ้ยไม่เก่งนะเว้ยแอดด้วย ใครไม่เก่งไม่แอดด้วย
มึงเชื่อไหม นาเดียต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดียไม่วิ่งไปตายก่อนไม่ใช่นะเว้ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเอาวะมาถึงผมมาเอาวะ
ไม่กูไม่เอาเลยกูไม่เอาอะไรเลย
เฮ้ยจะตายแล้วนาเดีย นาเดียเอาแล้วนาเดียเอาแล้วตายแล้ว
นั่นไง นี่นี่ โอ้โหกูนี่ไม่เอาอะไรเลยกูล้มอีกแล้ว
แอด
กูหันไม่ทันเลย
มันตรงไหนแอดตรงไหน
กูหันไม่ทันเลย มันหนีมันวิ่งเข้าหลืบไปแล้วนาเดียกำ
ลือบ่
ลังจะวิ่งไปยิงมัน เอาเลยนาเดียเอาเลย เอาชนะมันเลย เอาเลย เอา
นาเดีย
ไปเลย
นาเดีย นาเดีย
เอาคู่เลยเหรอ
นาเดีย
ไม
นาเดีย
่
ไม่
ไม่
ไอเออ เอา เอา
เอาไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรได้เนี่ย
เอา
คนชนะไม่ใช่นาเดียหักมุมชิบหายเลยหนังเรื่องนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย
แอดคนปิดจากเพื่อนต้องกิน
คนปิดฉาก
ที่ไม่ทำเหี้ยเลย
คนที่ไม่ได้ทำอะไรแม่งปิดฉากเฉยเลย